กับการยิง
คนที่สมวัวเก่งน่ะ
อ่า
ล้วงไปถ้าปากมดลูกมันนิ่ม
นิ่มอ๋อ
แสดงว่ามันพร้อมแล้ว
คอคอมดลูกนะคอมดลูก
ฮะ นั่นแหละ
มีความนิ่ม
มันนิ่ม
อืม
ถ้ามันยังแข็งอยู่
แล้วไปสัมผัสไข่อะไรด้วยไหม
ไม่ได้ ไม่ต้อง
ไม่ไม่ถึงนะ
ไม่ต้องถึงไข่หรอกครับฮะไข่นั้นมันต้องมีกล้อง
ดูดูเฉพาะคอมดลูกใช่ไหม อ๋อเอากล้องส่องก็ได้กล้องกล้องอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์
ฮะนั่นไอ้ที่กล้อง ฮะนั่นอ่ะไอ้นั่นเขามาดูไข่
คุณตาที่ฟาร์มได้มีการใช้อัลตราซาวด์มาเช็คไหม
ไม่ได้ใช้หรอกครับไม่ได้เช็คหรอก
แล้วเวลาวัวท้องเช็คไหม
วัวท้องก็คือตอนแรก
สังเกต
ถ้ามันท้องได้ห้าหกเดือนล้วงไปก็เจอหัวลูกมันเลยแหละสองเดือนไม่ควรล้วงเพราะมันยังเล็กนิดเดียว
เขาฝึกมาเนาะ ไม่ควรล้วง เออ เออ
มันเท่าก้อนแค่นี้เอง
เหมาะสมที่สุดคือกี่เดือนเอาในในความ
ถ้าไป สามเดือนขึ้นไปล้วงไปจะเจอเลย
อ๋อถูกต้อง หมอส่วนใหญ่จะล้วงสามเดือน
แต่นี่ไอ้หมอบางคนน่ะล้วงไป มันมันก็ว่าท้องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกอืม
มันไม่ท้อง ค่าล้วงที่เนี่ยเพื่อตรวจท้องสามเดือนเขาเอาคิดเท่าไหร่
ผมไม่ทราบผมล้วงมันเองเลย
ครั้ง โอ้ไม่เสียเงินเลยเนี่ย
มัน มันใกล้จะไม่หนึ่งคือเราศึกษาวัวท้องนะพอมันเริ่มท้องได้สี่ห้าเดือนเราก็ล้วงดูแล้วมันแปดเดือนไอ้ที่ยิ่งแปดเดือนแล้วล้วงไปเจอหัวใหญ่แล้วผมก็ใส่ฟาง
เออ ก็ไงใส่ฟาง
ทุกครั้งแต่ก่อนถ้าวัวมันราคาดีเนาะ ผมก็จะให้กากปาล์มด้วย
อ๋อ
ตอนนี้ถ้าให้กากปาล์มเดือนหนึ่งมันก็ตก เฉพาะ เฉพาะกากปาล์มก็เดือนละสามหมื่นรวมฟางด้วยก็ตกห้าหกหมื่น
ผมอาจจะยากเหมือนกันนะการมาชวนชาวบ้านให้เปลี่ยนแนวจากการเลี้ยงวัวธรรมดาวัวลูกผสมวัวไทยกี้ไทยอะไรเนี่ย
เขาทำไม่ได้หรอกครับ ไม่จ้า
มันมันทำได้ถ้ามีความพร้อมคือถ้าพร้อมในความหมายของผมคือมีทุนที่ดินมีที่ดินปั๊บสามารถเลี้ยงแบบผมนะเลี้ยงแบบผมคือเลี้ยงแบบสบายเลี้ยงแบบไม่ต้องเลี้ยงสบาย
ฮะ เข้าใจ
กั้นรั้วกั้นรั้ว
เข้าใจ
สี่สิบห้าสิบไร่ร้อยกั้นรั้ว
แต่นี่ชาวบ้านเนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ยเอายกตัวอย่าง ที่นาหน้านี้ใครก็ปล่อยได้
อืม
ถ้าผมเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ
อืม
ผมเช่าเขาเจ้าละสี่ห้าพันนะ
ครับ
ใส่ไฟสนามอ่ะโดยผมไม่ต้องเลี้ยงเลย
ก็ไป
แต่ผมทำไม่ได้
ไปสงสารคนอื่นเห็นใจคนอื่น
ไม่ไอ้คนที่ก็มีวัวหกเจ็ดตัว
อ่าเขาจะไปกินที่ไหนอืม
กันก็ไม่มีอะไร เขาพาเกลียดเราเปล่าๆและทีหลังเขาไม่ช่วยดูเราเลยแหละ
อ่า
ของเราหายไปไหนไปเป็นอะไรตกสะตัวอะไรเขาก็ไม่มาบอก
อ่า อ๋อมี อ๋อมีผลกระทบอย่างนี้อีก
อ๋อก็ต้องไม่ ก็เหมือนถ้าเราไปกันหมดแล้วเขาจะไปเลี้ยงตรงไหนอ่ะ
อืม
อันนี้อ้าวนานี่ ปล่อยกันไป แต่ปกติถ้าร้อนจะจัดผมก็ไม่ปล่อยแล้ว
อย่างแนวของผมนี่ผมว่ามันจะเหมาะสำหรับพวกไอ้ สมมุตินะสมมุติพวกข้าราชการเกษียณนะ
อ่ะ มันก็ดีอ่ะ
แล้วก็มีดินอยู่เก่า
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันระบบนาใครนามันเนาะล้อมล้อม
ทางนี้ปล่อยได้
แล้วก็แล้วก็เลี้ยงวัวสักคู่หนึ่งหรือสองตัวสามตัวเอาขี้มันมาปลูกต้นไม้ใช่ไหมมีแหล่งน้ำเอ่อโซลาร์เซลล์มาใส่เพื่อปั๊มน้ำลงสระใช่ไหม
ใส่อ่า นั่น
แล้วก็วัวขี้ออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ได้สองอย่างอาจจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หรือเลี้ยงปลาด้วยก็จะได้มีอาหารการกิน
ตอนนี้ตอนนี้ถ้าคิดไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ทำอะไร
ตาของตา มันมาทางสัตว์เลี้ยงนุ่มทางวัวเยอะแล้วนี่
อ่า สอง
เออ
ไม่ปกติ ถ้าผมไม่ไม่เลี้ยงวัวนะถ้าผมไปทำธุรกิจกับลูก ผมมีแม่โคตั้งหลายตัว
ลูกชายคนนี้เขาจะมาสืบต่อเรื่องเลี้ยงวัวไหม
ก็เขาแลกให้ค่าอาหารเพราะผมจะเอาเงินที่ไหนเดือนละห้าหกหมื่นซื้ออาหารให้วัวกินนะ
อ๋อ อืม
อืมอืม
โอ้โหเดือนละห้าหมื่นถ้ามาทำวัวเลิศร้อย
ก็มันเยอะเนี่ย
ถ้าวางแผนดีๆ
ก็ท่านลองคิดดู
เออ
ฟางปีนี้มันลงไปสองแสนบาทแล้วนะเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ครับ
แล้ว กากปาล์ม วันละพันวันละพันเนาะอืม
โอ้โหทุนต้องใช้ทุนหลาย
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ให้แล้ว
อืม แล้วพวกวัคซีนพวกอะไรคุณตาฉีดเองใช่ไหม
วัคซีน อ่ะตอนนี้ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีด
ให้กินไหนกินดีมีใจ
อ๋อ
โอ้ เลิกเลย
อืม
ไม่ต้องฉีด
มันง่ายกว่าเนอะ
มันไม่ป่วยไม่อะไรเลย
ผมผมยังไม่ได้ลองเลย
แค่ผมไปเมื่อวานแน่แน่เนี่ยเมื่อวานน่ะเขาบอกพอได้ยินเสียงผมคุยเอ้าใช่คุณตาวิเชียรไม่มาสะกิดหลังสวัสดี
เออ ธรรมดาของบริสุทธิ์แบบบ้านๆเนี่ย
อ่า
สบายใจ
ครับ
โคตรๆเลย
ไม่เมื่อวานผมไม่ได้เอาวัวออกที่ไหนผมให้มันกินฟางอยู่แล้วผมก็เลยไปไปดูอ่ะนู่นยังซื้อต้นทุเรียนมาต้นหนึ่งแล้วก็ไอ้อะไรอ่ะ มะยงชิดมาต้นหนึ่ง
ที่นี่ดูมีความสุขดีนะเคี้ยวเอื้อง
อ่ะมันไม่เครียด
อ่าไม่เครียดไม่เครียด
และสองมันไม่ได้ท้องแฟบนะ
เออใช่ไหม
แต่ลูกชายอ่ะเขาเลี้ยงเขาก็รักของเขาอ่ะนะ
อ๋อ
อืม
จะขายจะอะไรก็ทำใจยากนะ
มัน ไม่จะพูดไปก็ไม่ใช่ดูถูกกระตังนะ
อืม
เงินสามสี่ เงินแสนสองแสน เขาสู้ให้วัวคนยากจนไปเลี้ยงดีกว่าเขาว่างั้นน่ะเขาได้
อืม
อืม
บุญอ่ะอืม
อันนี้ลูกคุณตาใช่ไหม
ลูก ลูกชายนะ
ผมยังไม่เคยเห็น ทางฝ่ายกรมปศุสัตว์หรือทางการเขาออกมาเสนอแนวทางหรือชี้แนะว่าจะแก้ไขอย่างไงในเรื่องของเกษตรกรที่ลำบากเรื่องราคาวัวเนี่ย
ไม่เลย นี่ ไม่แต่ก่อนเขาเอะอะก็คอยจะบอกว่าคนเลี้ยงวัวแค่แต่สามสี่ตัวก็ต้องไปจดทะเบียนตอนนี้ท่านเอาไอ้โพดไอ้ยี่ห้อไหนอ่ะไอ้ที่ให้ลูกดีอ่ะ
เอา
ตอนเนี้ย
ตัวที่มีที่ผมติดมืออยู่ที่เป็นแม่บล็อกประจำฟาร์มนะ
เอาพ่อเอาพ่อ
เอส จี ตองหนึ่งทับหนึ่งเป็นแกรนด์แชมเปี้ยน ของโลกของสหรัฐอเมริกาเท็กซัสเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ผมซื้อมาตอนนั้นตอนนั้นนานแล้วนะหลอดละหมื่นเดียว
อ้าว ครับ นั่น
ซื้อมาสองหลอดได้ตัวเดียวพอไปผสมเล่นเสียไปหลอดหนึ่งเสียดายจนถึงเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้มันหลอดละสี่หมื่นสอง
โอ้โห
ไม่ทำทำ
อันนี้ไม่ไม่ใช่แพงสุดนะ
ทำแม่เราสวย
ถ้าแม่เราสวยเป็นพื้นซะก่อน
อืม
แล้วก็ไอ้หลอดน้ำเชื้อราคานี้ควรจะใส่แม่เลือดร้อย
คอยใส่
ครับผม
แม่เลือดร้อยราคาเจ็ดหมื่นก็มีคุณตา
เวลาผมเลี้ยงวัวได้ ได้ลูกตัวผู้
เออ
ผมจะได้ตัวเมีย
เมื่อก่อน
เอาแลกเออวิธีนี้ดีนะ
อ่ะ
เอาตัวผู้ไปแลกตัวเมีย
เขาพวกพ่อค้าเขาซื้อตัวเมียมาได้และเขาจะไปขายอ่ะมันไม่มีราคา
แลกกัน
เขาเอามาแลกตัวผู้ผม
ต้องบางครั้งต้องแถมเงินกันนะ
ไม่ เขาเดี๋ยวมากบางทีเขาแถมผมเพราะของผมอ้วนเนาะ
อ๋อ เออ
เอาสมมติว่า ถ้าผมเดินไปหาซื้อวัวตัวเมียผมซื้อไม่เป็น เขาเลือกมาถ้าตัวไหนแดงดี
ตกลงจะมาชวนเลี้ยงวัวเลือดร้อยจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงเนี่ย
เลี้ยงแต่ไว้มีตังก่อน
<laughs> โอเคอย่างนั้นจับมือหน่อย
อันนี้คือทั้งสองสายคุยกันนะครับ
เลี้ยงแต่ว่าให้มีตังก่อน
ให้ ให้มีตังก่อน
มีตังอย่าลืมโทรศัพท์บอกผมคุณนะ
นั่นแหละเดี๋ยวจะให้น้องมาจดบันทึก
ถ้าไม่มีตังไม่ต้องโทรนะ <laughs> น้องฟาร์มน้องฟาร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องฟาร์มก็พาไปชมวัว
ครับผมยินดีรับใช้
อ่ะ นั่นแหละ
เลี้ยงข้าวด้วย ผมจะกินไม่มากดูไปแล้วเออ
ไม่ผมก็กินไม่เยอะแน่
ไม่กินไม่เปลือง
เดือน
นี่ผมเรียกอย่างนี้ว่าอะไรรู้ป่ะคุณตา
อ่ะ
ผมเรียกว่าสวรรค์บนดิน
ก็ไม่ทราบนะ
วิ วิมานดิน
ตอนนี้ผม
มีขี้วัวเออเรามีขี้วัวเลยปลูกผักก็ได้หรือจะขายก็ได้
ไม่ช่วงนี้นะแน่แน่
จะขายวัวก็ได้เออ
ไม่ไม่ตอนนี้ ไอ้ที่ชาวบ้านบ่นว่าข้าวถูกข้าวถูกนะ
อ่า
ผมไม่ทุกข์ ผมทำไม่เคยขายข้าว ค่ะ
นี่ต้องแนะนำเกษตรกรนี่เคยทำยี่สิบไร่ทำสักสามไร่พอไว้กินใช่ไหม
ไม่นี่ นี่ทำเยอะอยู่นี่ทำเป็นร้อยร้อยได้แหละเพราะนานาเขาเช่าเขานะ
เออ ตอนนี้เหรอ กะรวยเลยใช่ไหม
ก็ไม่ได้กล้าด้วยก็คือลูก
เอาแล้ว ถ้ามันขาดทุนมาเราไหวไหมล่ะ
มันขาดว่ามันไม่มีอะไรหรอกรถก็รถเรา
อ๋อรถเรา
เพียงแต่จ้างเขาเกี่ยวแต่ก่อนมีรถเกี่ยว
หวานปุ๋ยอะหวานปุ๋ย
หว่านปุ๋ยก็จ้างเขา
แสดงว่ายังเคมีอยู่เปล่าเนี่ย
ก็ใส่หน่อยๆ
ใจหน่อยๆ
อ่าใส่เกรดดีปุ๋ยสูตรดีๆหน่อย
ครับ ผม ผม ไม่เคมี ไม่เผา ผมมาถึงนี่แล้วคุณตาไม่ไถ
รถ
เออ
รถก็
ไม่เคมีไม่เผาไม่ไถเพราะผมไม่ได้ปลูก การไถเป็นการรบกวนสิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินรบกวนจุลชีพไส้เดือน
อ่า ครับ
ทำให้ดินดินเสื่อมดินแย่ได้
โอ้ เนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยนี่เรื่อยๆ
ถ้าผมจะปลูกข้าวแล้วผมจะเอาจอบไปขุดหยอดทีละหลุม
แล้วถ้าทำเยอะๆทำไงได้
ไม่ไม่ผมไม่ทำเยอะผมทำแค่นาเดียว
อ่า
เออถ้าทำไม่ได้ผลผมปล่อยวัวกินถ้าได้ผลผมไปเกี่ยวเอามากินตามพกแบบวิถีดั้งเดิม
มันมันได้อยู่แล้วแหละ
ม้าก็มีแพะก็มีวัวก็มี
อ่า
วัวมีหลายยี่ห้อด้วยเนี่ยผมทำไม่ได้
ง่ายนิดเดียว
แต่ตาแกพูด
ไอ้
พูดดูเหมือนง่ายหมด
เออ
เนี่ยและตอนยิงเนี่ยนะครับเนี่ย มันอยู่อย่างนี้เนาะ นี่ขอโทษเรา
อ๋อ
เราไม่มีมือเนาะ
แล้วไอ้วัวใช้เชือกรัดไหมคล้องไหม
คล้องครับ
คล้อง
คล้องให้ดีรัดกับข้างคอก็
ข้างคล้อง
เราก็จับหางผูกให้ดีเราก็อมก่อนเราก็คำไปเรื่อยๆเนาะ
คนเดียวเลย
คนเดียวไม่ต้องไปนั่นใคร
คนเดียวโดด
ยอมยอม
เอาแล้วพอสอดลวงไปถ้าเราจะหัดสมไม่เก่งเนาะ
ครับ
พระเขาเชือดวัวตัวเมียนะ
เอาเราไปเอามาดู
ไปบอกเขาว่า
เออหมดลูกมา
เลื่อยให้ผมหน่อยเอากี่ร้อยก็ว่าไป
เออเพื่อนผมเป็นผอก็อยากจะทำอย่างตาเนี่ย
นี่แหละ
เออแล้วก็ไปมีถังมีปืนมีอะไรเงี้ย แล้วไปผสมหมดไปน้ำเชื้อไปหลายหมื่นไม่ติดไว้
ขอโทษ
ครับ
ไม่ใช่ผมว่านะ
อ่า
ไอ้หมอวัวเนี่ยที่จริงแล้ว
ครับ
ทางที่ถูกอ่ะผมว่าไปฝากปศุสัตว์ดีกว่าเพราะหมอวัวบางเจ้าอ่ะ มันอยู่ชนบทเนาะ
ครับ
กันไม่มีถังใหญ่มันมีถังสนามเนาะ
เออ
บางตัวลืมไป
บางบางคน
ไม่ค่อยเติมน้ำยามันเหลือครึ่งครึ่งหนึ่งเปิดมายังไม่มีไอเลยที่ไปสมวัวไม่ค่อยติดอ่ะ
เออ อันนี้ ขึ้นอยู่กับเจ้าของแล้วจะเลือกฝากใคร
อ๋อ
อันนี้เอาเป็นว่าเอาหมอที่เชื่อใจได้แล้วกัน
เชื่อใจได้
สอง น้ำเชื้อ
ผมผมผ่านการฝากมาหลายหมอแล้ว
อืม
สุดท้ายผมมาฝากอยู่น้องเขา อายุสักยี่สิบกว่าจบราชมงคล
อ๋อ
เด็กดีซื่อสัตย์ขยัน
แต่ที่จริงแล้วน้ำเชื้อถ้าทางเป็นดีถ้ารู้จักดีๆฝากที่ปศุสัตว์อำเภอ
ฝากได้ด้วย
ได้ขอให้ฝากอืม
แล้วเราจะสมเราวิ่งไปเอาหลอดเดียว
เราจะสมก็วิ่งไปเอาหลอดเอาไอ้กระบอกแบบถ้ามีถังก็ให้ยืมถังเด็กไป
ถังเล็กๆ
ไอ้ถังที่สนามอ่ะ
กับหลัง
แต่ของผมจะสมเองผมจะใช้หลอดเนี่ยไอ้กระบอก
ก็บอก
ออกซิเจนวันนั้นใครวันนั้น ไอ้คนเจ้าเก่าอ่ะเขาบอกพี่ขายผมไปรีบพี่ไปซื้อใหม่
ครับ
ผมขายมันไป ผมบอกว่าผมซื้อมาไม่กี่บาทหรอกมันให้หกร้อย บอกพี่ไปซื้อใหม่
ทุกวันถังไม่มี
ทางผมขายไปแล้ว
เคยมี
ก็ผมไม่ได้มีผมไม่ได้ออกสนามเนาะ
ครับ
ผมไม่รู้จะผมว่ามีไอ้ตัวนี้ตัวเดียวและไอ้กระบอกสองร้อยกิติน้ำร้อนน่ะมีขายน้ำเชื่อจะเอาตัวไหนอ่ะ
ครับ
เลือกเอาเลย
รับคารวะยอมมาคารวะแล้วก็รับประสบการณ์ความรู้เพราะ
เอา <laughs> มันไม่ใช่หนึ่งคือ
มันแบ่งได้เขาเรียกว่าแบ่งปันเนาะ
มันมันมันผมยอมรับนะไอ้ที่เลือดร้อยอ่ะมัน
ครับ
ยังไงอ่ะมันสวยจริงแต่ว่าตลาดคนที่จะยอมรับกันไม่มีปัญญาไปเลี้ยง
อ่า
แต่นี่เราเลี้ยง
หมายนึงนี่พูดแทนเกษตรกร
อ่าทั่วไปอ่ะชาวบ้านอ่ะก็ดูตาสีตาสายังเอ้า
ชาวบ้าน ทั่วไป แสดงว่าเกษตรกรยึดถือหลักการนี้แล้วก็จะต้องทนได้กับสถานการณ์ราคาต่ำที่มันเป็นอยู่
ก็ท่านลองคิดดู
จะจะไม่ยอมหนีออกจากสถานการณ์นี้
มันกันจะไปซื้อเลือดร้อยอ่ะเฉพาะค่าทับมันก็ตั้งเยอะแล้วกันไม่มีปัญญาไหน
เออ
จะซื้ออาหารไหนจะซื้อโอ้ถ้าคิดอีกีปาถะ
เกษตรกรชาวบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงส่วนใหญ่ลูกผสมลูกไทกี้ไทยกระโดนเนี่ยเขาเลี้ยงประมาณกี่ตัวต่อครัวเรือน
อ๋อ บางเจ้าก็ห้าหกแม่บางเจ้าก็สิบแม่แล้วแต่แต่ลองมาคิดดู
อ๋อ
แม่แม่แม้แต่เจ้าหน้าที่
ครับ
พวกปศุสัตว์อ่ะ
ครับ
เขาก็ยังไม่กล้าให้เกษตรกรเลี้ยงพ่อเลือดร้อยเลยเพราะอะไร
เหตุผล
เหตุผลให้จำเป็น ป่วยไข้ จะขายวัว มันก็ขายไม่ได้
อ๋อ
และ
มันจะขายยากกว่า
และสองเนี่ยท่านลองคิดดูอ่ะ ตัวละแสนน่ะ
อืม
เนื้อวัวที่ใครจะกล้าซื้ออ่ะ เนื้อมันไม่ได้
ไอ้ที่เขาเลี้ยงกันอยู่คุณตามันเป็นการเลี้ยงเป็นแบบ
อืม
สัตว์เลี้ยงวัวสวยงาม
ก็เนี่ยเหมือนท่าน
ยกเว้นยกเว้นไอ้ที่ไม่สวยที่หางขาดที่ที่ขี้เหร่อะไรเงี้ยเขาเรียกวัวตกเกรด
อ๋อ
ก็ไปขายราคาเนื้อมีเขาขายอยู่เอาไปขุนอย่างเงี้ย
แต่แต่ แต่ที่จริงที่จริงอ่ะ ผมผมดูแล้วคนที่อยู่ได้อ่ะ
ครับ
มันเลี้ยงหมูวัวพื้นเมืองนี่แหละการไปรอดมันจะถูกจะแพง กันก็ไปต่อรองกับใครไม่ได้เนาะ
นี่ยังคิดว่ารอดอยู่ใช่ไหม
มันก็ต้อง
มีมีต่ำกว่านี้ไหมไอ้ไอ้ไม่ราคาวัวจะตกต่ำกว่านี้ไหมวัวชาวบ้านเนี่ย
ตอนนั้นมัน เฮ้ย สมัยพอ
คิดคิดว่าอาจจะต่ำกว่านี้ไหมคุณตา
มันคงไม่จำแล้วแหละ
อันนี้ต่ำสุดแล้ว
นี่จำสุดแล้ว
ที่เหลือก็คือขึ้นเนาะ
ที่เหลือขึ้น
ลงต่ำแล้วต่อไปก็ขึ้นแต่มัน
ขึ้นถ้าไม่ของอ่ะ ถ้ามันไม่มีอ่ะ มันก็จะขึ้น
demand supply เนาะ
อ่าก็
ไอ้
เนี่ยเหมือนเลี้ยงหมูอ่ะมันจะถูกสองปี
สุรินทร์มันเลี้ยงวัวกันเยอะไง
ครับ
ทีนี้เลี้ยงเยอะแต่ผู้ซื้อไม่มีมีแต่ผู้นำไปขายที่ตลาดวัว
พูด อ่า ทีนี้มันกินไม่หมด
เออ
มันก็เยอะ
มันมีวัวอย่างอื่นเข้ามาวัวพม่าวัวแพะที่ส่งมาจากออสเตรเลียมีอะไรใช่ไหม
ก็เนี่ยถ้ารัฐ ถ้ารัฐ
ใช่ครับ
ไม่ให้
มันมีมาหลายวัวเออ
ถ้ารัฐที่อื่นเราต้องมาคิดอย่างนี้ดิ
ใครจะเป็นคนแก้เอาในความคิดคุณตาเอา
ก็ ก็เจ้าหน้าที่แหละ
นี่
สองเนี่ย ถ้า ยังไงอ่ะ
นโยบายของรัฐนะเนาะ
ครับ
แล้วก็อธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ต้องมีเจ้าที่เอ๊ะจะมาส่งเสริมมาแก้ไขปัญหาของเกษตรกร ที่เป็นอยู่ในการการเลี้ยงวัวแบบนี้ได้ได้ยังไง
ก็
แต่ที่ผ่านมามี มีเจ้าหน้าที่ของภาครัฐ
ก็ถ้าดู
มาแนะนำการแก้ไขไหม
ถ้าดูไป สมมติเอาถ้าภาครัฐนะ
ครับ
ไม่เคยไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่คนไหน
แล้วเขาทำอะไรก็มีกรมปศุสัตว์เขาทำอะไรที่คุณตาเห็น
เขาก็ให้เลี้ยงวัวพวกเรานี่แหละ
แต่ราคาขายจะขายที่ไหนก็แล้วแต่คุณ
ก็ก็ขายเขาไม่ได้หาตลาดให้เรา
เออถ้าอยากได้วัคซีน lumpy skin ก็ไปเอา
เอาไปเอา ถามว่า ไอ้ที่เลี้ยงเนี่ยคือเลี้ยงใจรักนะ วัวน่ะไม่ได้เลี้ยง
ใจ ใจรัก
รักสัตว์
เอาตามสภาพ
ตามสภาพ
ที่
อืม
ทำได้
อ่าแล้วเอาแล้วกินอยู่ล่ะกินอยู่ก็หาอย่างอื่นเอาอันนี้เส้นชีวิต
ครับผม
เนี่ยอย่างท่านเนี่ยสมมติเอาอ่ะ ถ้าวาสนามันชี้นิ้วอ่ะป่านนี้ท่านสบายกว่านี้
อืม
แต่นี่มันไม่ชี้สินี่มันไปอำนาจ
แต่แต่ผมยังมีความสุขดีอยู่
ก็ใช่อยู่
ไม่ไม่น้อยใจ
ก็เนี่ย
เออ
คนเกรงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอำนาจเนี่ย
ครับผม
ลูกเมียก็ยังกลัวเรา ไหนดูมีลูกกี่คนสองคนหรือคนหนึ่งเนี่ย
สองคนทำไมรู้
เนี่ยเนี่ยก็เนี่ยมันขีด
มีลูกสองคน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งขีดสองขีดเนี่ย
เออ อ๋อ
นี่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 มันไม่โกหกหรอกครับนี่
โอ้โหมาขึ้นมาเต็มเต็มเลย
หนึ่งสองมันขึ้นมาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ถ้าไปเจอใครไม่มีขั้นอันนี้อย่าไปคบกับเขาเลย
อ๋อจะ
คบได้ แต่เขาเอาเปรียบเราตลอด คบไม่ได้ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งไปดูหน่อยไอ้คนที่เอาเปรียบ
ไม่ใช่
ที่แรกผมสงสัยเออ
อ๋อ และนี่นะ ถ้าเส้น วาสนานี่กลัวเส้นอำนาจมันสู้ท่านไม่ได้มันถึงนั่นแต่อันนี้อำนาจ
อ๋อ อำนาจนี่จะเกิดจากอะไรบ้างอำอำนาจ
อำนาจก็ มี
เกิดจาก
อำนาจนี่คือคนคนที่ พูดไปเขาเกรงกลัวแล้วก็เขา
อ๋อปัญญาปัญญาเกิดจากปัญญา
เขาฟังเรา
ครับ มีลูกสองคนตรงเป๊ะเลย
นี่ อ้าวก็ไม่รู้มันขีดอ่ะผมจะไปรู้ได้ไงผมไม่เคยท่านหรอก
อืม อืม
ท่านไปดูให้ใครก็ได้
ครับอ๋อตามตำรานี้นะ
ตรงมือขวา ถ้าถ้ามันมีขีดน่ะ
อืม
ขีดหนึ่งก็คือหนึ่งคน ขีดสอง
เดี๋ยวถามไม่ถามประโยคสำคัญหน่อยแล้วเมื่อไหร่มันจะรวย
อ่ะ โหมันจะรวยงั้นไม่รู้หรอกแต่แต่แต่มันมีสมบัติเยอะแน่นี่หนึ่ง
<laughs> เออ เออเออโอเคเอาเอา
นี่นี่ถ้าคนไม่มีขั้นเนี่ย
นี่ไงรวยนี่ผมรวยแล้วรวยกัลยาณมิตร friendship มิตรภาพนี่ผมรวยกว่าใครเลยผมได้มาเจอคุณตาอย่างนี้
ไม่ ต้อง อ่ะก็เนี่ยเนี่ยสมบัติเยอะ ผมไม่มีอะไรจะฝากเนาะ
ต้องรายงานตลอด
วันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กัน โอเค ขอบคุณครับ